สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกระบะสุดอึดสุดถึกสุดทนนะครับกับเจ้า Nissan Navara ตัว Minor Change ปี 2021 รถเจ้าของเดียวที่สำคัญในเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 King Cab SL นะได้รถบ้านมือเดียวเลขไมล์แค่ 66,000 กิโลเท่านั้นนะจ๊ะ โฉมใหม่ Minor Change นะกระจังหน้าเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมดนะครับ หล่อๆเท่ๆดุดันแบบนี้ไฟหน้าใส ๆ เลยนะแม็กเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ ขอบ 16 ครับ ยางปี 2025 ลายหยดน้ำพร้อมขับพร้อมใช้ที่สำคัญโป่งล้อเราตีให้เรียบร้อยเพิ่มความ wide body เข้าไปให้มันใหญ่ให้มันดุนะจ๊ะบันไดข้างเบิกให้ใหม่กันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปชมด้านหลังรถกันครับด้านหลังรถนะครับผมโลโก้ Nissan Navara ชัดเจนแล้วบันไดหลังเบิกให้ใหม่นะคันนี้มาพร้อมกับแม็ก liner งามๆเดิมนิสสันนะครับรถคันนี้ไม่ผ่านการใช้งานหนักหรือบรรทุกหนักแน่นอน เปิดมาแล้วโอ้โหเจอความงดงามแน่นอนเบาะหนังพรีเมียมลาย piano black เดินด้ายขาวสวยๆ หน้าจอเราเปลี่ยน Android ให้แล้วขนาด 7.6 นิ้วนะครับมีกล้องถอยนะเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับคันนี้มาพร้อมพวงมาลัยสวยๆหัวเกียร์งามๆและเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed แอร์แบ็กจัดไป 2 ลูกนะครับผมที่สำคัญเบาะด้านหลังบุนวมให้ใหม่นะพร้อมขับพร้อมนั่งแบบสวยๆนุ่มๆกันไปเลยนะสำหรับห้องเครื่องนะเรียกได้ว่าสวยงามมากนะครับไม่มีคราบดินแดงไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนและคันนี้น็อตเดิมเอ็นเดิมครับจุด mark ต่างๆเดิมโรงงานสติกเกอร์เดิมโรงงานมอกอยู่ครบนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตร ระบบเบรก ABS นะห้องเครื่องค่อนข้างกว้างทำความสะอาดง่ายนะครับสำหรับเจ้า Nissan New Navara 2.5 King Cab SL ปี 2021 รถบ้านเจ้าของเดียวเลขไมล์แค่ 66,000 กิโลวันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้ว 300,000 บาท ขอเสนอราคาแค่ 375,000ผ่อนเบาๆ6,800 บาทต่อสัญญาใครรู้ตัวว่ารายได้รับรวมเกิน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบออกรถหนึ่งไปเท้าได้เลยและแถมฟรีประกันภัย 1 ปีแรกฟรีค่าดำเนินการโอนให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบใครใช่รีบแคปจอทักหาฝ่ายขายทักหาเซลล์เอได้เลยครับ